อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน ทั้งที่น้องๆที่อยู่ในเพจ แล้วก็น้องๆที่ใน ไลน์ แอด ตอนนี้เรามีการติวสองช่องทาง ก็คือใน ไลน์ แอด แล้วก็ในเพจ ในเพจเราก็จะมีการอัปเดตข้อสอบไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสอบ และใน ไลน์ แอด เราก็จะมีการส่งข้อมูลพวกนี้ พวกข้อสอบวิดีโอพวกนี้ส่งตรงให้น้องๆทุกคนได้เก็บสะสมไว้ ถ้าอยู่ใน ไลน์ แอด เนี่ยเราจะไล่ดูทุกวิดีโอเนี่ยในมือถือของเราเนี่ยไล่ดูได้ซ้ำได้ตลอด เพราะว่ามีลูกศิษย์บอกว่าในเพจบางครั้งมาไล่หาวิดีโอ แล้วหาไม่เจออย่างนั้นอย่างนี้เราก็เออเดี๋ยวเรามีการส่งให้ทาง ไลน์ แอด แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเปิดโอกาส ให้น้องๆทุกคนที่อยากจะเข้าร่วมในกลุ่ม ไลน์ แอด ติวของเราก็สามารถคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนเราได้ ในนั้นก็จะมีประมวลภาพข้อสอบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าเขาออกอะไรไปบ้าง แล้วก็จะมีข้อสอบจริงอยู่เกือบ ยี่สิบ ข้อที่ลูกศิษย์แจ้งเข้ามาแล้วเราก็เฉลย เฉลยละเอียดเป็นวิดีโอเฉลยข้อต่อข้อเลย ซึ่งมันก็จะเป็นลิงก์อยู่ในใน ไลน์ แอด เนี่ยเข้าไปไล่ดูได้เลย พอคลิกเป็นเพื่อนกับเราปุ๊บ เราก็จะมีลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ดูได้ในในไทม์ไลน์ในหน้าหลัก ตรงนั้นก็คือจะเป็นส่วนของการเตรียมตัวสอบ อย่างที่เราบอกมาแล้วว่าสอบปีปีที่จะถึงเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย เราต้องสอบให้ได้สอบให้ผ่าน เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวก่อนคนอื่น ต้องรู้เยอะกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้ทำการติวมา ตอนนี้ก็ตอนที่ สี่สิบ กว่าแล้ว น้องๆก็สามารถไล่ดูได้ แล้วก็จะทยอยส่งให้น้องๆใน ไลน์ แอด ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีสองช่องทาง จะเข้ามาดูในนี้หรือว่าจะดูใน ไลน์ แอด ของตัวเองก็ได้ เพราะเราจะทยอยส่งเป็นลิงก์วิดีโอไปให้ แล้วในในส่วนนี้ที่เราติวกันตอนนี้ก็อยู่ที่อนุกรม อนุกรมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับคนที่ไม่เคยสอบกพคือไม่เคยสัมผัส เราจะไม่รู้ได้เลยว่าคำว่าอนุกรมคืออะไร ไอ้ตัวเลขมันเรียงกันอยู่เนี่ยคืออะไร นอกจากคนที่เคยอ่านหนังสือแล้วเคยเข้าห้องสอบแล้ว อนุกรมก็คือโจทย์ที่มีตัวเลขเรียงกันมาอย่างเงี้ย แล้วให้เราหาความสัมพันธ์ของอนุกรม แล้วก็ ที่เราเรียนมาที่เราเรียนตอนนี้ก็คือเป็นอนุกรมบวกไม่อยากให้ทุกคนใจร้อนไม่อยากให้ทุกคนมาบอกว่าทำไมโจทย์มันง่ายข้อสอบมันง่ายตอนเนี้ยเราปูพื้น เราต้องเรียนรู้จากเริ่มต้นเราต้องเรียนรู้จากเบสิก ถ้าเราเข้าใจหลักการ โจทย์จะง่ายจะอะไรเราก็ได้หมดแต่เราต้องมีหลักการก่อน เหมือนที่อาจารย์สอนเนี่ย อนุกรมมันมีกี่แบบ มีบวก มีคูณมียกกำลังมีลบมีหาร แล้วก็บวกคูณยกกำลังนี่เป็นอนุกรมแบบไหนเป็นอนุกรมแบบเพิ่ม เพิ่มแบบตลอด เพิ่มยังไงอ่ะเราก็ต้องมารู้หลักการรู้เทคนิคว่ามันเพิ่มยังไง ลบกับหารเป็นอนุกรมแบบลดแล้วมันลดยังไง แล้วมันก็จะมีอนุกรมแบบรวม คืออนุกรมแบบมีทั้งบวกทั้งลบทั้งคูณทั้งหารอยู่ด้วยกัน อนุกรม หลายชั้น เชิงซ้อนนี่คือเยอะ ถือว่าเยอะมากอนุกรมแต่ เราจะเรียนรู้ไปทุกแบบพอเรารู้ทุกแบบเสร็จ พอเราเจอตัวเลขในข้อสอบ เราจะสามารถคำนวณทิศทาง ของอนุกรมได้ว่ามันจะเป็นแบบไหนเพราะเราเรียนรู้มาทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆเลี้ยงเลี้ยงไป อ่าอย่างตอนนี้เราอยู่ที่บวก อนุกรมแบบบวกตลอดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีบวกแบบคงที่ บวกแบบเรียงลำดับ บวกแบบสัดส่วนและก็เพิ่มชั้นบวกแบบสะสม บวกแบบสลับค่า แล้วก็บวกแบบผสมหรือเชิงซ้อน ผสมหรือเชิงซ้อนนี่อาจจะมีอนุกรมหลายตัว อันนี้ก็คือที่เราเกริ่นไว้แล้วที่เราเรียนไปแล้วก็บวกแบบคงที่เรียนแล้วเรียงลำดับเรียนแล้วเพิ่มชั้นเรียนแล้ว แล้วก็ตอนเนี้ยที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยคือสะสม เป็นอนุกรมแบบสะสม อ่า อ่าโทษเป็นอนุกรมแบบสลับค่าอ่าเรามาลองดูโจทย์ดู ก็เห็นน้องๆหลายคน ตอบเข้ามาก็ตอบถูกกันเกือบหมดนะ ถือว่าเก่งกันทุกคน ถือว่าเก่งกันทุกคนแต่ตอนนี้เราก็คือเราเริ่มต้นจากเบสิกขึ้นไปเรื่อยๆพอข้อนี้เราตอบถูกแล้วถ้าเราตอบถูกไปทุกๆข้อแสดงว่าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับอนุกรม แล้วเราจะสามารถทำอนุกรมได้ จากประมวลภาพปีห้าเก้าเนี่ยอนุกรมออกไม่ได้ซับซ้อนมากเพราะฉะนั้น ปีนี้เราจะสามารถพิชิตข้อสอบอนุกรมได้ถ้าเราเรียนรู้อนุกรมให้ครบทุกตัว มาดู เราก็เริ่ม คอนเซปต์การทำอนุกรมของเราก็เริ่ม ต้นจากการพิจารณา ว่าอนุกรมเรามีกี่ตัวที่เขาให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว เขาให้มาห้าตัวอนุมานว่า เป็นอนุกรมหนึ่งชุดไม่ได้เป็นสองชุดหรือสามชุดเพราะว่า อนุกรมห้าหรือหกตัวเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอนุกรมหนึ่งชุด ถ้ามันมีหลายชุดมันจะเยอะกว่านั้นอ่ะพอเราเดาได้แล้วว่าเป็นอนุกรมหนึ่งชุด อนุกรมหนึ่งชุดเราต้องหาความสัมพันธ์จากตัวที่หนึ่งมาตัวที่สองที่สองมาตัวที่สาม แล้วเรามาดูซิว่ามันเป็นอนุกรมเพิ่มหรือลด อ่ะ จากสามมาสิบหก สิบหกมายี่สิบห้า ยี่สิบห้ามาสามแปด สามแปดมาสี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นการเพิ่ม แสดงว่ามันเป็นอนุกรมแบบ แบบเพิ่ม เพิ่มแบบไหนอ่ะนี่มันห่างกันมากไหม อ่ะถ้าเราดูมันไม่ได้ห่างกันเยอะหรือว่าห่างกันแบบกระโดดก็แสดงว่ามันเพิ่มแบบบวก แล้วมันบวกแบบไหนอ่ะเนี่ยเราต้องดูไปเป็นขั้น มาบวกแบบไหนเราก็มาหาความสัมพันธ์จากตัวที่หนึ่งมาตัวที่สองได้ได้เลยว่ามันสามเนี่ยมันบวกเพิ่มเท่าไหร่ได้สิบหกก็คือมันห่างกันอยู่เท่าไหร่นั่นแหละ อ่ะเราก็มาดูสามมาสิบหกเนี่ยมันห่างกันอยู่สิบสาม เราก็เขียนลงไว้ เนี่ยตรงนี้ช่องว่าง ระหว่างสามมาสิบหกเนี่ยเราเขียนไว้สิบห้านี่บวกเอ้ยบวกสิบสามเนี่ย แล้วก็หลักในการคิดในการบวกอาจารย์ก็สอนแล้ว คือเราเอาสามเนี่ยมาบวกกับสิบสาม บวกกับสิบสามแล้วขึ้นมาได้สิบหกนี่ถูกต้องนี่คือเป็นการทวน ทวนว่าเราทำถูกไหมอ่ะแล้วทีเนี้ย พอเลื่อนมาสิบหกมายี่สิบห้า สิบหกกับยี่สิบห้าห่างกันอยู่เท่าไหร่ สิบหกบวกเท่าไหร่ได้ยี่สิบห้า สิบหกบวกเก้า อ่ะสิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้าเราลองเอาสิบหกมาบวกเก้า ได้ยี่สิบห้าไหมได้แสดงว่าช่องนี้ก็ถูก เราก็เลื่อนมาอีก เลื่อนมาอีกแล้วก็มาดูช่องห่างระหว่างยี่สิบห้ากับสามสิบแปด อ่ะ ช่องว่างสองตัวนี้เราได้สิบสาม พอเราได้สิบสามเราก็มาทวนว่าเราหาช่องว่างเนี่ยถูกไหม โดยเอายี่สิบห้ามาบวกกับสิบสาม ห้าบวกสามได้แปด สองบวกหนึ่งได้สามตรงนี้ถูกต้องได้สามสิบแปดเพราะฉะนั้นเราก็เลื่อนมาอีก มาหาความสัมพันธ์ ให้เราหาความสัมพันธ์ตัวเลขที่มีอยู่ เราอย่าไปพึ่งคิดในตรงนี้ให้หาความสัมพันธ์ตรงนี้มาก่อน อ่ะสามสิบแปดมาสี่สิบเจ็ดห่างกันอยู่เท่าไหร่ เราได้เก้า เราก็ลองเอาสามสิบแปดบวกเก้าดูได้สี่สิบเจ็ดไหมอ่ะโอเคได้ พอเราหาช่องว่างมาได้แล้วเรามาดูตัวที่เราหามาได้ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันแบบใด เจอเป็นระบบหรือยัง อ่ะเท่าที่เราดูตัวแรกสิบสาม ตัวสองเก้า ตัวสามสิบสามมาตัวสี่เก้าเพราะฉะนั้น เราได้เรียนรู้เรื่องอนุกรมแล้วการอนุกรม อ่ะ อนุกรมแบบสลับค่า บวกแบบสลับค่าเพราะฉะนั้น เราก็รู้ได้เลยว่าอนุกรมเซตเนี้ยเป็นอนุกรมแบบสลับค่า สลับค่าคืออะไร ตอนแรกบวกสิบสาม มาสลับกับบวกเก้าพอตัวต่อมาก็บวกสิบสามก็คือตัวนี้แล้วก็มาบวกเก้าเพราะฉะนั้นตัวต่อไป ก็ต้องเป็นบวกสิบสามอันนี้คืออนุกรม บวกแบบสลับค่า ก็คือสิบสามกับ เก้า มันจะสลับกันไปเรื่อยๆ ถ้าเขาให้มาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งต่อไปมันก็จะสลับกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น หลักการบวกของเราก็เหมือนเดิม เอา สี่สิบเจ็ด มาบวกกับ สิบสาม แล้วเราจะได้คำตอบตรงนี้ เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แล้วก็ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า กับตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นหก นี่ ตรงนี้เราก็ได้คำตอบแล้ว เป็นหกสิบ และอนุกรมชุดนี้ก็เป็น อนุกรม แบบบวก บวกแบบสลับค่า เนี่ย เห็นไหม พอเราค่อยๆร้อยเรียงวิดีโอ อ่า อนุกรมดูเนี่ย เราก็จะสามารถเข้าใจหลัก ในการคิดของอนุกรมได้ และเราอย่าลืมว่าอนุกรมก็คือ ความสัมพันธ์ของตัวเลขที่มันเป็นระบบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาระบบของมันให้เจอ นะ ในส่วนของข้อนี้ก็ เฉลย หกสิบ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือ อ่านตรงไหนที่เราไม่คล่อง ตรงไหนที่เรายังไม่เก่ง ก็อ่านทบทวนหลายๆรอบ แล้วก็ให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบ กพปี หกสิบ สอบผ่านกันทุกคนค่ะ